สวัสดีครับ
ขอถ่ายหน่อยนะจ๊ะ
ตอนนี้อยู่กับช่องเบลเซบับนะครับ วันนี้เราจะพามาดูการติดฟิล์มของนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบูรณ์กันนะครับ ตอนนี้คือขั้นตอนที่นักศึกษากำลังติดนะครับ เอาละครับ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลางั้นเราไปดูคลิปกันเลยนะครับ
มันมีของรุ่นอื่นปะ
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับ
กันกล้องลายได้ด้วย
ขอบคุณครับ ลงลงลงให้กูหน่อย
ไอโอมต้องเผาหัวก่อนตอนเช้า พรุ่งนี้ไป โอ้ยเหี้ยอะไรติดติดอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยบาร์ติดแล้ว
อะไร
ว่าติดจังวะ
หายเผื่อๆติดหมดห้องไอ้เหี้ย เย็ด
ติดจำแถวยัง
เฮ้ยมึงใช้ ไอโฟน สิบแปดไง ไออาร์มติดยัง ไม่เหลือไม่เหลือ
ไปได้
แอม กูเห็นมึงทำอะไรเขาทุกอย่างเลย เราไม่กวาด
มึงไม่เอาอะไรนะชีวิตอะ
ไปกูไป มึงไม่ต้องเอาความรู้หรอกมึงเอากวาดพื้นอย่างเดียวมึงอะ แล้วไม่กวาดก้านมะพร้าวกับดอกหญ้ามาที่ถังขยะมา
ไออาร์มวันนี้มึงมากินชาแม่บ้าน
เอาให้ผมหน่อย เอาให้ผมหน่อยพี่ พี่เป่าให้ผมหน่อย ไม่ มันไม่ยุบให้กู ได้เลยจัดไป
มันจะหนักเลยนะ
ผมบอกว่าขาดแค่พัน
มาทำอะไรไม่ได้ มันจะขาดกว่าเดิมนะ
ใหม่กู ยูทูบเบอร์อีกแล้ว
เนี่ยฟิวงี้เลยเนี่ยฟิวอย่างนี้เลยแม่งเจาะป๊อกป๊อก
สามเหลี่ยมมือได้
ต้องเยอะกล้องสวยว่ะ
สามเหลี่ยมมือ
เฮ้ยเขาถ่ายลงลง ยูทูบ อยู่นะเว้ย
แม่ของแม่สิเกี่ยวอะไร
เออ
อ้าวไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันถ่ายมึงอะมันไม่ถ่ายมัน
ไม่เห็นหน้าเลย กูถ่าย
ไม่อนุญาตนะเว้ย
แม่อนุญาตในปรับแผนนะ
กูเห็นแต่ชิ้นงาน
มึงก็นี่ดิมึงก็ไปตัดเสียงใน CapCut อะมึงก็พากอะ
แต่มาแล้วกูว่าจะลอง
ให้เพื่อนทุกคนพาก
รู้ไม่ได้มึงถาม
อย่าเลยปั่น
แบ่งกันพากอ่ะคนละนิดคนละหน่อย
ทำลง TikTok ดีกว่า
สวัสดีครับผมชื่อใหม่
เออ
บ้านมองอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันบอกว่ามาให้ห้าร้อยมึงเอาไหมไอ้วะ
ปีที่แล้วอ่ะ
พี่เจ็ดเนาะ
เฮ้ยมียังไม่เห็น เฮ้ยปีก่อน
ปีพี่มาไม่เลย
ใจเย็น
ด้านบนกูไม่รู้ได้กันไง
กูจะรีบไปก่อน
ไม่เอาเขาไม่เอา
ไป
เอา ไอ้ยูคนเข้าหมดแต่บาสอ่ะ
เฮ้ย ไอ้บาสอีกแล้วเหรอ
บ้านบอกกูแล้ว
มึงคือไม่แบ่งครึ่งวะ